นะเจ้า คนเสื้อแดงเจียงฮายนะเจ้า ก็ขอบอกกล่าวคุณจตุพรนะเจ้าว่า ขอหื้อคุณหยุดในพฤติกรรมนะเจ้า หยุดในพฤติกรรมนี้เลยนะเจ้า เพราะว่าบ่อั้นคุณจะบ่มีตี้ยืนนะเจ้า เพราะว่าคนเสื้อแดงนะเจ้า คนเสื้อแดงเจียงฮาย แต่ก่อนนี่ฮักนับถือศรัทธาคุณขนาดนะเจ้า คุณตู่จตุพร แต่ช่วงระยะหลังๆ นี่นะเจ้า คือมันเหมือนกับคุณเนี่ยจะเลยเถิดนะเจ้า เลยเถิด ก็เฮาก็บ่ฮู้ว่าคุณไปกิ๋นอะหยังผิดสำแดงมาถึงได้เลยเถิดขนาดนี้นะเจ้า เพราะฉะนั้นขอฝากบอกให้คุณหยุดพฤติกรรมนะเจ้า ก่อนที่คุณจะไม่มีที่ยืนนะเจ้า ขอฝากไว้แค่นี้นะเจ้า
เชิญคนต่อไปนะ
คำกลอนถึงไอ้ตู่ คนชื่อตู่ทำดี แต่ขี้แพ้ ไม่แน่วแน่ อุดมการณ์พาลหักหลัง ฝีปากดี แต่ใจคด น่าชิงชัง คือสตางค์เป็นพระเจ้า เขาซื้อตัว ท่านกั๊กกี้มีพระคุณหนุนเชิดหน้า แต่กลับมาทรยศขี้รดหัว ไม่สำนึกถึงบุญคุณ หลงเมามัว เห็นแก่ตัวประโยชน์ตนน่าชิงชัง คนเสื้อแดงขอประณามสาปแช่งนักชัด ไอ้หอกหักทรยศคนหักหลัง ตกนรกหมกไหม้ไอ้สังคัง นรกสั่งมึงเฉกเช่น เป็นเดนคน จากคนเสื้อแดงเชียงรายครับ
3 นิ้ว